วันทุกี่ใหม่เออมาอีแม็กกลับมาแล้วยังไงฝากวันวันอะไรสงการครับเออถูกต้องอนัทลูกวันวันวันวาม เราได้เปลี่ยนแล้วครับครับพี่แดงวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์อ๋อวันอาทิตย์สิบวิสิบวิหกหกห้าสี่สามสองหมดเวลาต้องการนังขิงนะแจก้หนังขิงให้สุน